ก็ตามที่กำลังดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอยู่ คลิปเก็บเห็ดขึ้นต่อจากคลิปฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเฉยเลย นั่นก็คือสมมุติว่าคนกำลังดูลิเวอร์พูลเตะกับแมนยูอยู่ 1 ล้านวิวค่ะ ปั๊บ พอดูจบนะคะ คลิปเก็บเห็ดเล่นต่อทันทีค่ะ คน 1 ล้านวิวที่ดูคลิปพรีเมียร์อยู่ตอนนี้ ดูคลิปฟุตบอลพรีเมียร์อยู่ตอนนี้ เห็นคลิปเก็บเห็ดขึ้นมาเลยอัตโนมัติทันที เปิดเล่นอัตโนมัติทันทีแบบที่คนดูฟุตบอลอยู่ยังไม่ได้กดเข้าไปในคลิปเลย มันดันมาเลยค่ะ แล้วคนที่ดูฟุตบอลอยู่ 1 ล้านวิวตรงนี้ ก็จะมาขึ้นตรงดูคลิปเก็บเห็ด 1 ล้านวิวทันทีค่ะทุกคน แล้วเราก็จ่ายเงินรัวๆ แล้วคลิปเราจะได้อะไรคะ เราลงโฆษณาแบบนี้ไม่เกิน 1 สัปดาห์ค่ะทุกคน และคลิปของเราต้องดีพอนะ เราต้องห้ามทำคลิปกากๆนะคะ 1 ล้านคนที่เขาดูบอลอยู่แล้วเขาไม่เห็นคลิปเก็บเห็ดของวัน อาจจะมี 100,000 คนค่ะ ที่ชอบ พอชอบปั๊บเขาก็กด Subscribe ค่ะ กดไลค์ค่ะ กดแชร์ค่ะ เราก็จะมีโอกาสได้จาก 100,000 คนตรงนี้ค่ะ มันทำให้ช่องของเราสามารถเปิดสร้างรายได้ภายใน 1 สัปดาห์ได้ทันที แล้วยอดวิวคลิปเก็บเห็ดที่เราลงโฆษณา 1 ล้านวิวตรงนี้ มันจะเข้าสู่ระบบการดันของ YouTube อัตโนมัติ เพราะ YouTube เขาจะดันคลิปที่ปัง จริงๆแล้วคลิปเราไม่ได้ปังค่ะ แต่เราใช้ Google Ad ทำโฆษณาให้เราค่ะทุกคน คลิปเราก็จะปังทันที แต่มันจะเป็นผลเสียกับคนที่ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ค่ะ ตัดต่อคลิปก็ไม่เก่ง รวยอย่างเดียว สนใจเรื่อง Google Ad ทำอย่างไรครับ เข้าไปเลยค่ะ คนอีสาน YouTube ถ้าเรามีเงินพอ ถ้าคือเงินไม่เยอะนะทุกคน มันไม่ได้เสียเยอะขนาดนั้น ลูกศิษย์วันเผลอเข้าไปกดค่ะ เพราะว่าเขาไปเรียน วันขอพูดว่าเขาไปเรียนกับอาจารย์เสกสรร ดูคลิปอาจารย์เสกสรรมา แล้วเขากดตามทันทีค่ะ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ คลิปกากๆ ไม่รู้อีโหน่อีเหน่ กดเข้าไป วันช่วยเขาทำการยกเลิก Google Ad นะคะ ภายในเวลา 1 คืน เขาจ่ายไป 3,000 บาทค่ะ คืนเดียวนะคะ จ่ายไป 3,000 บาท แล้วเขาเป็นช่องที่เปิดสร้างรายได้แล้วค่ะ แต่เขาก็ได้กลับมาจากยอดวิวน่ะ ประมาณ 150 เหรียญค่ะ คืนเดียวนะคะ ได้ 150 เหรียญค่ะ มันคุ้มไหม วันจะบอกเลยว่ามันคุ้มมากๆสำหรับคนที่คิดว่าคลิปตัวเองถ่ายทำได้ดีมาก มันจะเป็นโอกาสค่ะ วันแนะนำนะคะ ให้ลงโฆษณา Google Ad แค่อาทิตย์เดียวค่ะ เตรียมเงินไว้สักประมาณ 3-4 หมื่นนะคะ ไม่น่าจะเกิน 50,000 ค่ะ ลงแบบทั้งวันทั้งคืนนะคะ ไม่น่าจะเกิน 50,000 เราจะได้ยอดวิวหลักล้าน แล้วยอดวิวมันจะกลายเป็นเครดิตของเราค่ะ แล้วช่องเราถ้าเราตัดต่อดี เราทำคลิปสวย เรียกว่าเรามีฝีมืออยู่แล้ว ช่องเราจะดังและปังเร็วมากๆ แล้วพอเราไม่ทำโฆษณา Google Ad มันจะเป็นอะไรต่อไป จากที่ YouTube ดันคลิปเราไป1ล้านวิวต่อ ทุกคลิปนะคะ มันก็จะกลายมาเป็นคลิปปกติ แต่สิ่งที่เราได้มาด้วยก็คือเครดิตค่ะทุกคน เครดิตที่เราได้ตอนที่เราลงโฆษณา Google Ad ค่ะ พอคนเข้ามาดูคลิปเราหลังจากที่เรายกเลิก Google Ad คนจะเห็นคลิปปังของเราที่มียอดวิว 1 ล้านจำนวน 10 คลิป มันกลายเป็น ความน่าเชื่อถือในการทำช่อง YouTube แล้วหลังจากนั้นเราก็ไม่ต้องจ่ายเงินแล้วค่ะ แล้วเราก็มาสู้กับสิ่งที่เรามี วันที่เราลงโฆษณา Google Ad เราอาจจะมีคนกดติดตามเรา 100,000 คนภายใน 1 อาทิตย์ค่ะ หลังจากนั้นสิ่งที่เราต้องทำคือรักษากลุ่มลูกค้าเป้าหมาย รักษาคนที่เขากดติดตามเราวันนี้ คือเขาชอบเราแล้วเขาจะชอบเราเลยค่ะทุกคน 100,000 Subscribe ที่เราได้มาคุ้มไหม คุ้มมาก ถ้าเรารู้จักการเอามาใช้ให้มันมีประโยชน์เต็มที่ค่ะ สำหรับคนรวย แนะนำค่ะทุกคน ทำเลย Google Ad วันไม่กล้าสอนตรงนี้ วันกลัววันกดพลาดนะคะทุกคน มันแพงเกินไปสำหรับวันที่วันจะจ่าย วันยังไม่พร้อมค่ะ เดี๋ยววันลองกดให้ดูนะคะ เราก็กดเข้าไปใน Google Ad แบบนี้ กดเข้าไปเลย